ต่อไปขอเชิญคุณธีรชัยพันธุมาศครับ
ท่านประธานที่เคารพผมธีรัจชัย พันธุมาศผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตหนองจอกมีนบุรีลาดกระบังพรรคก้าวไกลขอหารือท่านประธานเพื่อแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ปัญหาดังนี้ครับ หนึ่ง ไฟฟ้าส่องสว่างถนนในเขตหนองจอกมีนบุรีลาดกระบัง ถนนฉลองกรุงทั้งเส้นระยะทาง สิบสอง กิโลเมตรไฟถนนและบนสะพานข้ามแยกข้ามคลองดับเป็นจำนวนมาก สอง ถนนเจ้าคุณทหารทั้งเส้นไฟฟ้าถนนดับเป็นระยะทำให้เกิดอุบัติเหตุเป็นประจำนอกจากนั้นยังมีถนนสุรินทวงศ์ถนนเชื่อมสัมพันธ์ถนนเลียบวารีและถนนเลียบคลองลำพังพวยแขวงแสนแสบเขตมีนบุรีมีปัญหาแบบเดียวกันขอท่านประธานแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องปรับปรุงแก้ไขด้วยครับ สอง ปัญหาการข้ามถนนของนักศึกษาหน้าวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกถนนคุ้มเกล้าแขวงแสนแสบเขตมีนบุรีแม้จะมีทางม้าลายแต่มีรถวิ่งด้วยความเร็วสูงเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตั้งสัญญาณไฟจราจรข้ามถนนแบบกดปุ่มด้วยครับ สาม สะพานข้ามคลองลำกอไผ่สองจุดจุดที่หนึ่งคือสะพานซอยหลังวัดทองสำริดและจุดที่สองสะพานที่อยู่ใกล้สะพานหมู่บ้านปาริชาติอยู่ในพื้นที่คาบเกี่ยวสองเขตสองฝั่งคลองแขวงแสนแสบเขตมีนบุรีและแขวงลำปาทิวเขตลาดกระบังเป็นสะพานที่ประชาชนร่วมใจกันทำขึ้นเองรถ ขึ้นได้ทีละคันไม่มีราวกั้นเป็นทางลัดมีรถยนต์สัญจรเป็นจำนวนมากเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งประชาชนเคยร้องเรียนหน่วยงานราชการเพื่อให้ทำสะพานที่ปลอดภัยไปหลายครั้งแล้วแต่ยังไม่มีการดำเนินการเนื่องจากความไม่ลงตัวระหว่างอำนาจของเขตมีนบุรีและเขตลาดกระบังขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครปรับปรุงแก้ไขหรือสร้างสะพานใหม่ด้วยครับ สี่ ปัญหาถนนในซอยและถนนเลียบคลองต่างๆถนนเลียบคลองลำตาดีร้องไห้อยู่ในพื้นที่แขวงลำต้อยติ่งเขตหนองจอกระยะทางประมาณ หกจุดสอง กิโลเมตรถนนเลียบคลองลำต้นไทรซอยลุมทิวงศ์สิบห้าต่อเนื่องซอยเลียบวารีเจ็ดสิบเก้าอยู่ในพื้นที่แขวงโคกแฝดเขตหนองจอกมีระยะทาง สี่จุดเก้า กิโลเมตรถนนซอยเชื่อมสัมพันธ์ ยี่สิบสอง ถึงมัสยิดเนียบาตุนมักบูลีนแบนใหญ่แขวงโคกแฝดเขตหนองจอกระยะทาง สอง กิโลเมตรถนนซอยร่วมพัฒนา หก ถึง ทางเข้าด้านหลังเคหะฉลองกรุงแขวงลำต้อยติ่งเขตหนองจอกระยะทางประมาณ สี่ กิโลเมตรสภาพถนนทั้งหมดทุกเส้นดังกล่าวเคยเป็นถนนลาดยางแอสฟัลต์แต่มีรถบรรทุกหนักเกินกฎหมายเลี่ยงด่านชั่งน้ำหนักตามถนนใหญ่มาวิ่งทำให้ถนนดังกล่าวชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อตลอดเส้นทางขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้มงวดกวดขันรถบรรทุกที่น้ำหนักเกินไม่ให้วิ่งในถนนดังกล่าวและให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปรับปรุงถนนให้อยู่สภาพดีด้วยครับ ห้า ปัญหาน้ำท่วมเสียขังคลองลำชะอำแขวงลำผักชีเขตหนองจอกระยะทางหนึ่งกิโลเมตรในพื้นที่การเคหะฉลองกรุงประสบปัญหาคลองตื้นเขินมีวัชพืชขึ้นเต็มลำคลองน้ำไม่สามารถไหลระบายได้สะดวกกลายเป็นน้ำเสียท่วมขังสร้างความเดือดร้อนของประชาชนขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยครับ หก ปัญหาการดำเนินการกำหนดพื้นที่กรุงเทพตะวันออกเช่นเขตหนองจอกมีนบุรีลาดกระบังให้เป็นพื้นที่รับน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วมกรุงเทพชั้นใน ทำให้น้ำท่วมในพื้นที่ดังกล่าวในวงกว้างไม่น้อยกว่าปีละ สองถึงสาม เดือน สร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนในพื้นที่ สร้างความเหลื่อมล้ำและขัดขวางการพัฒนาอย่างเป็นธรรมของคนกรุงเทพที่ควรจะเท่ากัน จึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการการระบายน้ำและจัดผังเมืองเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาดังกล่าวด้วยครับ